แน่นจัดตึงจัดเลยนะสุด เหงื่อแตกแน่นอน
แค่นี้ก็รอแล้วเนี่ย
เออ
พี่แจมขาเดี๋ยวเราสอนเป็นใน part ก่อนเริ่มงานก่อน
ครับ
แล้วพอสอนเสร็จปุ๊บ ยังไง สรุปก็คือมานี่ก่อนงง
กูกิ้งเลยวะ
อ่ะโอเคงั้นตัวเองเหมือนเดิมเดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวเราจัดการ
นี่เขี้ยวอ่ะ
อือฮึ เหล็กใช่ป่ะ
ไม่ชอบใส่ถุงมือแล้วมือก็แตก หรอ
อ๋อยังเปิดอยู่ใช่ไหมโอเคครับ
แล้วขายถึงกี่โมงครับ
ขายถึง6 โมง
ขายถึง6 โมงเย็นโอเคครับ
จนงานเริ่มมาดิอ่ะโอเค ครับ
ครับ
1 ชั่วโมงโอเค
ไม่พร้อมครับเอาไม่ใช่แฮ
อืม่
เอามาค่ะวันนี้
ครับผม
ครับ
fan meet แรกของคู่เรายังไงคะวันนี้เตรียมความพร้อมยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นครับซ้อมซ้อมกันมาเยอะรู้สึกว่าซ้อมเท่าไหร่ก็ไม่พอ
ครับ ไม่พออยากได้เวลาอีกสักเท่าไหร่
อีกสัก20 เดือนแน่
20 เดือน
รู้สึกอยากซ้อมอีก
ครับ
อืม
คืออยากให้มันแบบ
รู้สึกว่า perfect ที่สุด
perfect มากที่สุดอืม
ใช่เรารู้สึกว่าเราอยากให้คนที่แบบ เสียตังค์ซื้อบัตรมาดูเราที่รัชดาลัยแห่งนี้นะครับก็รวมถึงคนที่ดูอยู่ทางบ้านที่ซื้อบัตร
ครับ
live streaming ได้แบบได้รับความสุขได้รับ
อือฮึ
energy ที่ดีกลับไปก็พูดถึงบัตร
ครับ
live streaming แล้วก็ตอนนี้ยังขายอยู่นะครับขายใน 6 โมงเย็นนะครับก็แวะขายนิดนึงนะครับ
ยังขายอยู่นะครับ ครับผม จนกว่างานจะเริ่มเลย
ใช่ครับก็ยังซื้อกันได้นะครับใครยังไม่มีบัตร
ครับ ก็มาร่วมมีความสุขด้วยกันอยู่ที่บ้านก็ฟังเพลงเพราะๆของพวกเราไปด้วยนะครับก็เหมือนกับ เหมือนไม่ต่างกันหรอกกับอยู่ในฮอลล์ถูกป่ะอืมบรรยากาศแล้วเราจะพยายามทำให้มันดีที่สุด
ใช่ครับ
ครับ
โชว์วันนี้ค่ะจะมีความพิเศษยังไงบ้างคะพี่
ใส่ไข่สองฟองครับฮะไม่ใช่
เฮ้ยใส่เส้นเพิ่มได้ไหมครับ
ก็
เอ้ย
คุณยังเอาอีกเหรอ
อยากเต้น
ก็ มันจะเป็น หลายๆมุมที่แฟนๆจะ ไม่ค่อยได้เห็นพวกเราสองคน
ครับ
ในมุมแบบนี้คืออาจจะเคยเห็นผ่านๆมาหรือนานมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
ก็จะได้เห็นในครั้งนี้ทั้งหมด
อืมอย่างจริงๆแบบคู่เราอาจจะแบบไม่ได้ค่อยหวานมากในนอกจออะไรเงี้ยวันนี้เราจะได้เห็นความหวานของคู่เราบ้างไหมคะ
ก็ อืม
ทุกอย่างมันเซอร์ไพรส์เพราะว่าเราพูดอะไรไม่ได้ใช่
บอกไม่ได้อะต้องไปรอดูในงาน
เพราะว่าเราเองก็เราก็เซอร์ไพรส์ตัวเองเหมือนกันว่าเราก็ไม่รู้จะออกมาเป็นแบบไหน
ใช่ คือที่เราซ้อมมามันอาจจะเป็นมันก็วางโครงเรื่องมาประมาณนั้นแหละแต่พอมันถึงหน้างานจริงๆมันก็คงตาม
เออ
feel ตรงนั้นจริงๆไง่
ใช ครับ
ครับ
แต่ในตอนซ้อมนี่มีเขินมีอะไรกันบ้างไหมคะเราคู่เรา
อืมอย่าไม่มีนะไม่มีนะผมไม่มีนะ
เออเออ
มันสนุกมากกว่าครับมันสนุกมากกว่า
คุณฟิล์มเขินไหมคะทางคุณแจมเขาบอกไม่เขิน
เหลือความเขินด้วยเหรอ
เออเนาะเหลือเหรอ
เหลือก็ได้อะ
เออยังไงมันอยู่ด้วยกันจนมันไม่เขินแล้ว
เอานิดนึงอ่ะนิดนึงอ่ะ
ไม่มันก็สนิทกันอย่างนี้มานานแล้วครับ
โอ้โห ครับ
คืออย่างที่ทุกคนรู้อยู่แล้วอ่ะเราเองก็รู้จักกันมานานแล้วมันไม่ได้แบบไม่ได้เพิ่งมารู้จักกัน
อืม ครับ
อืมอืม
แล้วก็ถ่ายละครด้วยกันโอ้โหเป็นปีเลยอย่างเงี้ย
เออ
ก็ความเขินก็ไปใช้ในละครไปอะไรเออ
อ่าใช่ไหมอ่ะอย่างในแฟนมีตนี้เองหลายๆคนก็คาดหวังว่ามันจะมีอะไรมากกว่าการร้องเล่นเต้นแค่นี้อะไรเงี้ยอาจจะมีแบบละครให้ได้ดูไหม
ใช่
โหนสลิงลงมาอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
เอออาจจะมีความเวอร์วังอะไรมาก
เออคนเดียวเลยนะ
<laughs> ไม่โหนด้วยเหรอเป็นคนกดใช่ไหมเป็นคนกด
ไม่เดี๋ยวรอรับอยู่ข้างล่างไงเอ้ยลงมาแล้วอะไรอย่างงี้เออเดี๋ยว
อ่า
<laughs> อย่า
พี่เสียสละเป็นคนรับเอง
เออเออ
อย่าเลยเราต้องออกงานด้วยกันอีกเยอะ <laughs> อย่าเลยอย่าเลย
เอ้ยไม่ไว้ใจพี่เหรอ
นะ
ครับ
<laughs> ครับ
เออก็คือไม่ไว้ใจ
ครับคุณไม่ต้องขยี้
เอออ่ะมันจะเห็นนอกเหนือจากนั้นไหมอย่างเล่นการเล่นละครหรือใดๆอะไรอย่างเงี้ย
อย่างที่บอกไปว่าในคอนนี้มันมีเซอร์ไพรส์หลายอย่างมากเราอยากให้ทุกคนไปติดตามมันไม่ใช่แค่การร้องเพลงแค่การเต้นมันยังมีเกม
อือหือ ครับ
มีอะไรอีกหลายๆอย่างที่แบบ ผมเชื่อว่าจะสร้างความสุขให้กับทุกคนที่อยู่ในโรงละครแห่งนี้แล้วก็คนที่ดูอยู่ทางบ้านอย่างแน่นอน
อืม ครับ
อืม
มีการ support กันในด้านไหนบ้างไหมคะในการฝึกซ้อมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนพี่แจม support เรื่องนี้พี่ฟิล์ม
โอ้โห
support เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
support กันไปกันมาเลยครับ
blocking ท่าเต้นเนื้อร้อง
เหลือเพลง <laughs> อะไรเยอะแยะไปหมดเลย
เออเออช่วยกันจำอย่างงี้
ช่วยกันจำ
แล้วกันจาบอก
เออ
ต้องมีสัญญาณมีสัญญาณ
เฮ้ยเฮ้ยเขา ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
<laughs> จะมีจังหวะ
มีแบบใครเป็นผู้นำด้านเต้นใครเป็นผู้นำด้านร้องอะไรอย่างนี้มีไหมคะมีแบบนี้ไหม
ครูแหม่มเป็นผู้นำด้านร้อง
เขาถามว่าเราสองคนอ่ะใครเป็นคนนำสรุปคือไม่มีใครนำใครได้
อ๋อ ไม่มีไม่มีไปด้วยกัน
เออ
ไปด้วยกันครับ
จับมือกันไปด้วยกันไม่ได้มีใครเด่นกว่าใครตรงด้านไหน
จับมือกันไปด้วยกัน ใช่
ครับ
<laughs> เออ
ครับ
เออ
คอนเสิร์ตเนี้ยค่ะมันมีอะไรหลาย ๆ อย่าง fan con มันมีหลาย ๆ อย่างที่เราทั้งสองคนไม่ถนัดแต่ต้องมาทำให้แฟน ๆ ได้ดูในคอนเนี้ยเราพร้อมเรา ตอนเตรียมตัวตอนซ้อมเราเต็มที่เราหรือว่าเรากดดันหรือเรามีเครียดอะไรกังวลตรงไหนไหมคะ
ตอนแรกมันกดดันเพราะระยะเวลาครับคือมันน้อยมากแล้วพี่ฟิล์มก็ติดงานผมก็ติดงานคือต้องแบ่งคิวตรงนั้นมาทำงานเสร็จมาซ้อมต่ออย่างเงี้ย
ใช่ครับ
แล้วพอกลับไปไปทำงานอ่ะไอ้ที่ซ้อมมาลืมไปแล้วอย่างเงี้ยก็ต้องกลับมาทวนใหม่
ใช่มันเป็นอย่างนั้นแล้ว
ใช่ครับ
เวลาซ้อมไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่เพราะว่าต่างคนก็ต่างมีคิวงานของตัวเองอะไรแบบเนี้ยครับมันหลายๆอย่าง
ใช่ครับ อืม
ซึ่งถามว่ากดดันไหมมันกดดันอย่างแน่นอนเพราะว่า
ครับ
โชว์มันค่อนข้างนานแล้วมันก็มีอีกหลายๆอย่างที่แบบที่เรารู้สึกว่าเราอยากทำให้มันดีที่สุดอย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกอยากทำให้มันออกมาดีที่สุด
อือฮึ ครับ
ก็ตอนนี้ก็ยังรู้สึกกดดันอยู่แต่ว่า
เนาะ <chuckles> ยังแบบตื่นเต้นอยู่เลยอะ
จนกว่า เอาง่ายๆต้องเรียกว่าจนกว่าโชว์จะจบความกดดันนี้มันถึงจะหาย
เออ
อืม
จริงอย่างวันนี้เองแฟนๆแบบให้กำลังใจเยอะมากมีทั้งแบบต่างชาติที่มาดูเราเพื่อวันนี้เลย
ครับ
ใช่
อยากบอกอะไรเขาไหมคะ
ก็ขอบคุณทั้งแฟนๆชาวไทยแล้วก็ทาง inter fan นะครับที่สนับสนุนเราตลอดเลยเห็นไปงานไหนทุกงานก็มาทุกงานจริงๆ
อืม
ยิ่งตอนที่เรารู้ว่าขายบัตร 6 นาทีหมดอย่างเงี้ยผมโอ้โหตื่นมาโคตร happy เลยวันนั้น
อืม
ขอบคุณมากจริงๆครับที่รอคอย support พวกเรามาตลอดครับ
อืม
ครับก็ขอบคุณจริงๆอย่างที่น้องพูดไปเราเชื่อว่า เขาเสียเวลา ซื้อตั๋วจากต่างประเทศบินมาดูพวกเรามาไม่ว่าจะแบบประเทศจากโซนไหนก็ตามของโลก
อืม ครับ
ก็รู้สึกว่าเขาสละเวลาสละเงิน
อืม
ค่าตั๋วเครื่องบินค่าตั๋วเข้าคอนเสิร์ตเรา
อืม อืม
เราก็รู้สึกว่าเราอยากทำให้เงินทุกบาททุกสตางค์ที่พวกเขาเสียตังค์มาดูเราเนี่ย มันคุ้มค่าที่สุด
คุ้มค่าที่สุด
อืมมีโอกาสลงไปเห็นโปรเจกต์ที่แฟนๆเอามาให้ยังคะวันนี้เวอร์วังมาก
ไม่มีเวลาเลยครับ
ไม่มีเวลาเลยตั้งแต่เช้า
เดี๋ยวต้องแวะไปดูหน่อยนะ
น่าจะ
เธอยิ่งใหญ่มากจริง
จริงๆเราเห็นจากโซเชียลเนาะในโซเชียลเราก็เห็นเนาะแล้วก็เลื่อนๆดูนิดๆหน่อยๆ
เรานะ แล้วเรามีเวลาดูโซเชียลอีกเหรอ
เราไม่มีเวลา นิดนึง
เรายังมีเวลาดูโซเชียลอีกเหรอ
ขอแอบไปดูนิดนึง
เออ
เรายังแอบดูได้อีกเหรอ
แอบดูนิดนึงนิดนึง
เห็นไหมจับได้เรามีคนไม่ซ้อม
เออมีคนไปซ้อมแอบดู
มีคนไม่ซ้อม
ตอนว่างนิดนึงแบบนาทีนึง
<laughs> เอออะไรหลายคนก็คือเสียดายบางคนกดบัตรไม่ทันอะไรเงี้ย
ครับ
ครับ
ก็สามารถซื้อบัตร live streaming ได้นะครับยังขายอยู่นะครับจนถึง 6 โมงเย็นนะครับก่อน
ใช่ครับผม
fan con ของเราจะเริ่มนะครับก็
อือฮึ
ใครที่อยากดูจริงๆก็สามารถซื้อบัตร live streaming ได้ยังขายอยู่ครับ
ครับ
อืม
แอบ spoil สักนิดนึงไหมว่าทำไม ไม่ควรพลาด
ทำไมถึงไม่ควรพลาดเหรอครับเพราะว่า
มันดีมันดี
ไม่ต้อง spoil หรอกอย่างเงี้ย
มัน spoil เลยเยอะไม่ได้ไงต้องรอดูในงาน
เล่นอะไรอ่ะ
ต้องรอดูในงาน
อยากสักนิดนึงมันต้องมีอะไรให้แบบ
เล่นอะไรอ่ะ
ไม่ได้
ว่า
มันเซอร์ไพรส์มากจริงๆพี่แต่ละอย่าง
เป็นคำก็ได้ให้แบบผู้ชมทางบ้านที่แบบ
เออ
กดซื้อ stream ตอนนี้เลย
สามคำให้กับโชว์ของเรา
โคตรคุ้มค่า
เออ
ยากแหละ
เอาคนไหนอันเรื่องหนึ่งที่เราไม่เคยทำ spoil หน่อยในเรื่องนี้พี่แจม
เรื่องหนึ่งที่ไม่เคยทำเหรอ ผมไม่เคยทำอะไรวะ
บนเวทีเนี่ยมีอะไรที่ยังไม่เคยทำไหม คิดไม่ออกแล้วคิดไม่ออก
ไม่เคย คิดไม่ออกคิดไม่ออก
คิดไม่ออกแล้ว
อ๋อมี
เออ spoil หน่อย spoil หน่อยจะได้กดสตรีมมิ่งเลยตอนนี้จะกดซื้อตั๋วแล้ว
รถไฟดูดเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เรียนกีตาร์ไม่เอา <laughs> ไม่ทำไม่ทำไม่ทำ
คือเขาค้างที่กดตั๋วแล้วนะตอนเนี้ย
จะกดแล้วนะ
อะไรนะครับ
เออเขากำลังจะกดแล้ว
คือเขาค้างที่กดตั๋ว
เนี่ยคำตอบของแจมคือขายบัตร
มีอะไรที่เรายังไม่เคยทำบ้าง
live streaming ได้เพิ่มหรือเปล่า
เออเอามากดดันแล้ว
คำตอบอยู่ที่ ทุกอย่างอยู่ที่แจมตอนนี้ละ
แซบแน่
เออ มันการันตีแล้วนะคือถ้าไม่
กินพริกเหรอ
หมายถึงกิน <laughs> เออดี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 
เอออ่ะหลังจากนี้โปรเจกต์คู่เรามันจะมีอะไรให้ได้ติดตามอีกไหมคะหลายๆคนรอ
ก็อย่างที่บอกไปครับว่า ใน fan con เนี้ยจะมีเซอร์ไพรส์หลายอย่างมาก
ครับ
อยากให้ได้ดูอยากให้ซื้อบัตรเข้ามาดูกันเพราะว่าถ้าซื้อเข้ามาแล้วดูผ่านไม่ว่าจะดูคนที่มีบัตรอยู่แล้วที่จะมาดูในโรงละครในวันนี้
อืม
รวมถึงคนที่ดูผ่านทางบ้านแล้วก็คนที่กำลังจะกดซื้อบัตร
ครับ
live streaming จะบอกเลยว่าในคอนนี้มีเซอร์ไพรส์หลายอย่างแน่นอน
อืม
หลายอย่างจริงๆมันเป็นอะไรที่ พูดไม่ได้อะเอาจริงๆพูดไม่ได้อยากแต่
พูดไปได้
ถ้าพูดไปคือ
ว่ามันเป็นเซอร์ไพรส์ที่มันจะเก็บไว้
อืม
ใน fan con เท่า
เออ
ผม spoil แค่นี้พอว่ามันอยู่ในช่วงท้ายโชว์
อ่า
ห้ามพลาดตั้งแต่วินาทีแรก
พลาดแล้วพลาดเลยอย่างนี้
ใช่
พลาดแล้วพลาดเลย
กระพริบตาทีเดียวปุ๊บหายเลย
หายเลย
เฮ้ยมันน้อยขนาดนั้นมันน้อยอุ้ยมันน้อยมากเลยเหรอ
เขามีกฎ ไม่เขามีกฎอยู่พี่เขามีกฎอยู่ว่าห้ามกระพริบตาเวลาดูโชว์
หรอ
โชว์เนี้ยใช่เขาจะ
เพราะว่าคุณจะ
ถ้าสมมติ
มีกฎเลย
พลาดความพิเศษ
คน live streaming เดินไปเข้าห้องน้ำกลับมาหายไป
งั้นคุณพลาดแน่นอน
หายไป
แล้ว
หายแล้ว
แล้ว
อ้าวตายแล้วทำยังไงดี
เออ
ทำไมน้อยจังเลย
ก็ไม่เอาเขาจะไปห้องน้ำใช่ไหมก็ถือโทรศัพท์ไปด้วย
อ๋อ
ถือไปด้วย
โอเค
ก็เป็น spoil ได้แค่นี้ว่า
ครับ
เซอร์ไพรส์ที่เซอร์ไพรส์มากๆอยู่ตอนท้ายโชว์ครับ
อืม เออ
แต่บอกไม่ได้จริงๆว่าเป็นอะไร
แล้ว เออเราขอหน้าหนึ่งได้ไหมตอนคนดูแล้วเห็นเซอร์ไพรส์เราจะเป็นยังไง
React react
โอ้โหเซอร์ไพรส์ใหญ่มากตายแล้วแจมแจมเอาแล้ว
ฮะ
แจมแจมแจมเรา
พี่เล่นไปใหญ่เลยนะ
พอเห็นเซอร์ไพรส์เราเป็นไง
พี่เล่นไปใหญ่เลยนะ
โอ้โห
เบา เราดูอะไรอยู่อะ
ดูอะไรกันอยู่
เราโชว์เดียวกันปะ พี่เล่นไว้ใหญ่มาก
มันมีแน่นอน
อ่า
มันมีแบบนี้แน่นอน
โอเคโอเค
เออ
รอดูเลย
อ่า
ครับ
ถึงเพลงหน่อยได้ไหมเพลงคู่ของเรา
ครับ
ก็
ก็
ฮะ
ฮะ
เวอร์ชันในคอนอะไรเงี้ยมันจะเป็นยังไงเพลงคู่ของเราอะไรอย่างงี้
อืม
ก็มันจะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ผมเชื่อว่า มันจะเพราะกว่าทุกครั้ง
ในทุกๆเพลงมันเป็นเวอร์ชันแบบอันนี้หมดเลยเนาะ
เขาขายเพลงเราอยู
เอ่อ
ไม่กำลังคิดอยู่ไงว่า
สนใจเพลงเราหน่อย
มันเป็นเพลงไหน ครับผมสงสัยโลกอยากให้เรารักกันเพิ่งครบ
อ่า
เออ
1 ล้านวิวไปเมื่อกี้
เอ
ว้าว
อ
ครับผมขอบคุณมากแล้วก็เวอร์ชันในคอนนี้ก็ ต้องรอดู <laughs> แค่นี้ พูดอะไรไม่ได้พูดอะไรไม่ได้เลยอะถ้า spoil ไปคือมันหมดแล้วอะ
ครับ
เออ
ไม่ได้ไม่ได้
5 ล้านวิว10 ล้านวิวจะมีอะไรพิเศษให้กับแฟนๆไหมคะ
หันไปทางนู้นแล้วถามทางนู้นเลยครับ
อยู่ไหนครับอยู่ไหน
เพลงใหม่ไหมเพลงใหม่
หันไปทางนู้นแล้วถามทางนู้นว่าจะมีอะไรอีกไหมครับ
มีไหมครับถ้า5
เออ
ล้านวิว10 ล้านวิว
แต่ใจเราอยากมีเนาะ
มีแบบ moment
ขอ10 ล้าน
อะไรนะ50 ล้านอ๋อ10 ล้าน10 ล้านวิว
ขอ 10 ล้าน
อ่ะ10 ล้านจะทำอะไรอ่ะบอกเลย
ถามฝั่งนู้นครับทำอะไรได้ทำอะไร
มีอะไรพิเศษแน่นอนไหม
10เอาให้ถึง10 ล้านก่อนเดี๋ยวมีแน่นอน
เอา
อ่า
โอเคเดี๋ยวรอดูรอดูอ่ะรอดูรอดู
เออ อ่ะโอเคขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ได้ไหม
เหงื่อแตกละ
อินเสิร์ตค่ะ insert